สวัสดีค่ะ ตาลนะคะ เมื่อเช้านะคะ ได้รับพัสดุมา ก็เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดีกว่า ดู
ออกไปดำปิดปีมือนั่นโอ้ยมันมีเยอะ
กัปตัน มือดำมาเปล่า
อุ้ยอุ้ยเอาอย่ามาเอาน่ากลัว
เอามือดำ
อุ้ยอุ้ยสิอุ้ยโอ้
โอ้มีต้น ดูกัปตันดูต้นไม้
นั่นเห็นไหมว้าวสวยไหมสวยไหม
ต้นไม้
ต้นไม้เป็นอะไร
ต้นไม้เป็นต้นไม้สิ
มัน
ตอนนี้นะคะเราก็ได้มาสองพอร์ต
ยาหนูกินไม่ได้ยาของปู
แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแยกแล้วก็ลงดินกัน ตอนนี้ก็เตรียมดินเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแยก pot น้องๆกัน แล้วก็เดี๋ยวเอามาใส่ดินในถาดนี้นะ คือเราสั่ง forceps ไปด้วยแต่ว่า forceps ยังไม่มา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้นิ้วของเรานั่นแหละ ดึงเอาน้องออกมาจาก pot นี้นะครับ นี่คือคุณแม่ของเรานะคะ คุณแม่แนะนำตัวหน่อยค่ะ
เจนิสค่ะ
เจนิดนะคะ
เฉยก่อน
กัปตัน มานี่ สวัสดีครับกล้องก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มานี่เร็ว
สวัสดีครับสวัสดีครับก่อนยืนดู
เร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาทำอะไรครับ
ป้าปลูกต้นไม้
ผู้ช่วยของเราจะช่วยช่วยทำหรือช่วยวุ่น
นั่ง
เดี๋ยวเรามาดูกัน
เดี๋ยวไปเอารองเท้าให้
นี่อะไร
อะไรนะ กระดาษครับ
กระดาษไว้ทำอะไร
กระดาษไว้ห่อน้องต้นไม้นี่ไง
เอาน้องอะไร
ของน้องต้นไม้นี่ไง
เอาน้องอะไร
ดูสิ หนูดูสิ เนี่ย น้องเนี่ย <laughs> ขำอะไรอะ
ดิน
ดิน อะอะดินหลบ
นั่งเฉย
หนึ่งสองสาม
ระวังนะเดี๋ยวน้องจิ้มนิ้วนะ
สี่
อุ้ย
และ
ๆสีและอะไรอีก
สีแล้วมีอะไรอีก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อันนี้อะไรครับ
เจ็ด แปด
นับเพลินเลยทีเดียว
เก้า สิบ
สิบแล้วไปทางนู้นต่อสิ นับไปเรื่อยๆ
สิบเอ็ดเร็ว
นับต่อไปเรื่อยๆ
สิบเอ็ด
อย่าอะไรอีก
สิบสอง
อะไรอีก
สิบสาม
อืม
สิบสี่สิบห้าสิบหก
สิบหกแล้วอะไร
นับข้างในแล้วแหละ ข้างในชั้นที่สอง
สอง
สิบสิบสิบหกแล้วไปสิบอะไร
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
สิบเก้ายี่สิบ
ว้าว เก่งจังเลย ตอนนี้ก็ได้น้องออกมาจากพอตเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนลงดินก็จะตัดรากน้องๆให้สั้นก่อนนะคะ เพราะว่าน้องจะได้แบบโตใหม่ ได้รับสารอาหารใหม่ ก็จะแบบ ตัดให้เหลือแบบนิดๆหน่อยๆประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวปักลงดินได้เลย เสร็จแล้วนะคะ ถาดนี้แล้วก็มีอนุบาลด้วยหนึ่งสองเราได้น้องมาแล้วหนึ่งถาดนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้นับว่ากี่ต้น แต่เราปลูกแถวละสิบเอ็ดต้นนะคะ เดี๋ยวเราไปนับแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันว่าได้มาทั้งหมดกี่ต้นแล้วกัน นับแล้วนะคะ ทั้งหมดรวมสองอันนี้ด้วยก็ประมาณร้อยยี่สิบถึงร้อยสามสิบต้น ก็ถือว่าคุ้มอยู่แหละ มีต้นแฝดอยู่ประมาณสองสามต้นนะคะ เดี๋ยวเราก็คอยมาอัปเดตกันว่า น้องจะโตมาเป็นยังไงเนาะจบแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตน้องๆกันว่า อ่า สักเดือนหนึ่งแล้วกันเนาะว่าน้องจะโตมาประมาณไหนบ๊ายบาย.